โอ้ยมันหกยังไง
บ่
นี่นะต้น เขาเกิดหาเราอยู่บนหกกันเดี๋ยวเทียมเมื่อวัน น้ำเสาะน้ำรองน้ำร่องเลย ลงไปไปก็ยากไปไปกับแปลง ว่าจะไป
เพิ่นคิดข้านกับอาจารย์เนาะเพิ่นก็เลยเฮ็ดเออ
ว่าจะไปหาขอตัวอันนี้ ลงกันหาขอตัว
มื้ออื่นเอามาชวนมาเลยอาจารย์
ไปหาบ่ได้ไปเอา
นี่นะครับหนองอ้อที่ เป็นหนองที่ชาวบ้านใส่น้ำนะครับ ซุมือเกิดจอกเกิดแหนนะครับน้ำใส่บ่ได้ พระอาจารย์เพิ่นก็เลยต้องซื้อถังน้ำนะครับ เฮ็ดระบบน้ำเพิ่มเติม เพื่อให้บ้านได้ใช้น้ำนะครับ หนองน้ำนะครับ นี่คือหนองน้ำนะครับประมาณ สองร้อยกว่าไร่นะครับ เกิดจอกเกิดแหนเบิดนะครับ น้ำประปาหมู่บ้านใส่ว่าได้นะครับ คุณเด้อนะครับนี่คือประปาหมู่บ้านนะครับ ที่เหลียวเห็นเป็น เงาของบ้านนะครับนั่นคือประปาหมู่บ้านนะครับ ระบบดูดสูบโล่งสูบน้ำนะครับ น้ำสูบไปใส่ว่าได้นะครับพี่น้อง เกิดปัญหา ระบบประปาทำงานเสียหายนะครับ ใช้งานว่าได้ นี่ก็เป็นบรรยากาศวัดนะครับ จะสงบจะน้อยเด้อพี่น้อง ระบบน้ำประปานะครับ พระอาจารย์ใส่โซลาร์เซลล์นะครับดูดจาก ดูดจาก บ่อน้ำนะครับที่พระอาจารย์ขุดไว้นะครับนี่เป็นบ่อน้ำที่ขุดนะครับบ่แม่น เป็นบ่อน้ำธรรมชาตินะครับที่อาจารย์ขุดขึ้นนะครับ น้ำจะซึมอยู่นี่นะครับไหล มาให้ใส่นะครับ นี่อีกบ่อหนึ่งนะครับนี่เป็นบ่ออาจารย์ขุดขึ้นกันนะครับ ขุดบักเล็กเลยครับประมาณยี่สิบท่อนะครับ เป็นบ่อที่พระอาจารย์ขุดนะครับโอ้เลิกครับพี่น้องทุกคนครับน้ำลึกๆหมดแล้วครับ พระอาจารย์ดูน้ำจากบ่อนะขึ้นไปใช้บ้านใส่นะครับแล้วมีระบบกรองน้ำนะครับ ให้ใช้บ้านได้ใส่นะครับ เด้อพี่น้องรถคันสิมา ทำบุญจากร้อยเอ็ดนะคะ นะครับคณะ คณะของครูบาอาจารย์นะครับ เออเรื่องว่าเลยอ๋ออ๋อเลยไง เด้อนะครับรถคันจะมาร่วมทำบุญจากคณะร้อยเอ็ดนะครับ ถ้าเจ้ารถคันใดมาทำบุญมักจะมีโชคนะครับสำหรับ ทะเบียนรถ สวัสดีครับอ่าเลขสวยเลขสวย นะครับ ส่วนใดส่วนใหญ่นะครับไอ้มาทำบุญมักจะออกนะครับ ลองเบิ่งเด้อพี่น้องหามักน้ำนะครับเป็นทะเบียนรถ ที่เพิ่นมาทำบุญ นำคณะนะครับหมอรวยถวายระบบน้ำ นะครับเป็นทะเบียนคันนี้แหละพี่น้องนะครับครูบาอาจารย์เพิ่นมา อืม เออ อ่าอย่าลืมนะพี่น้องทะเบียนรถงวดนี้นะครับ ทะเบียนรถคันนี้แหละพี่น้องนะครับเพราะว่า ส่วนใหญ่ มาทำบุญมักจะมีโชคนะครับ สามตัวนะครับสลับเอาเด้อพี่น้องสามตัวท้ายนะ นะครับมือขึ้น มีพระอาจารย์องค์หนึ่งเพิ่นฝันเห็นรถตู้เข้ามาในวัดนะครับก่อนจะเป็นงานบุญเพิ่นเรียกว่าน่าจะเป็นโชคลาภนะครับ ลองติดตามเด้อพี่น้องนะวันนี้ อ่าซื้อซื้อซื้อ วันนี้ครับ
ออกไปแล้ว
ฮะ
ออกไปแล้ว
ออกอีก
สามตัวตรง น่าจะแน่นอนอยู่
อืม นะครับ ศาลาเด้อพี่น้องนะครับหมอรวยเคย มาร่วมสร้างกับพระอาจารย์นะครับอยู่ นี่ก็หลายปีแล้วนะครับมาซอยครูบาอาจารย์เพิ่นสร้างนะครับ ก็จนเป็นศาลาเป็น สถานที่พักสงฆ์นะครับ ก็เสร็จสมบูรณ์ไปหลายเติบนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะครับผู้ใดเป็นพี่น้องก็มองเลยในเฟซนะครับหมอ ก็จะเห็นนะครับ ว่าหมอรวยได้มาสร้าง ซอยครูบาอาจารย์ก็หลายปีแล้วนะครับ โอ้งวดก่อนสามตัวตรงนะพี่น้องนะครับ งวดนี้กับว่าแน่นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ แต่ครูบาอาจารย์มาทำบุญอยู่วัดนี้มักจะมีโชคนะครับ นี่เป็นระบบน้ำนะครับที่จะมาร่วมสร้างกันในมื้อนี้นะครับ สองถังนี่เพิ่งซื้อมาใหม่ใส่งานนี่นะครับแต่ว่าก็ซื้อเพิ่มอีกสองถังนะครับ ผู้ใด เอฟ ซี อยาก ร่วมบริจาคร่วมทำบุญน้ำก็สามารถ ติดต่อเบอร์บหมอรวยได้นะครับเพื่อร่วมสร้างน้ำกันนะครับ เป็นระบบน้ำนะครับที่พระอาจารย์ใส่ให้ให้บ้านและทั้งวัดใส่นะครับ พระอาจารย์ในกสิเฮ็ดหลังคานะครับ หลังคาให้ถังน้ำพร้อมนะครับ ทางข้างบนนี่เป็น น้ำที่ดูดจาก อ่างขึ้นมาใส่นะครับดูดขึ้นมาจาก บ่อน้ำพระอาจารย์ขุดเองนะครับ เอามาขึ้นไว้ที่ถังนะครับแล้วก็ลงมาลางนะครับเพื่อมากรอง กรองแล้วจะค่อยส่งออกไปนะครับ ข้างล่างนี่จะเป็นระบบน้ำ น้ำที่กรองแล้วนะครับเนี่ย ตัวเลี่ยนพระอาจารย์นะครับพี่น้องนะครับ ก็ยังขาดนะครับงบประมาณนี้นะครับ พระอาจารย์ก็ใส่น้ำถังเก่าน้ำแน่นะครับเพื่อว่า ซอยนะครับพอน้ำพอใส่ใส่บ้าน ระบบน้ำเสียนะครับเพราะว่า หนองสระมีตาแหนนะครับพระอาจารย์ก็เลยต้อง ต้องใส่น้ำหลายนะครับเพราะว่าไทบ้านมาใส่น้ำเพิ่นหลายนะครับ นี่พระอาจารย์ก็ จะลงอีกสองถังนะครับ อืมจะมาลงอีกสองถังนะครับ จะสิพ่อใส่นะครับแล้วก็เห็นหลังคาพร้อมนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี เพื่ออยากร่วมทำบุญก็สามารถติดต่อ ผ่านหมอรวยได้นะครับเด้อพี่น้องนะครับ อืม สวัสดีครับคุณยายครับ
โอ้ย กลับมานี่เหรอวะ
ครับวันนี้คุณแม่ อยู่โดนบ่ได้พอดีตามความมีแห้ง แม่ร้อยนะครับ พี่น้องบ้านดงเข่งเด้อแม่ร้อยเจ้าภาพใหญ่ใจบุญ เอาหันหน้ามาตรงนี้แม่
สาธุ
ผู้เจ้าภาพใหญ่ก็ได้โอ้ยให้ร่ำรวยกว่าเก่าเด้อเฮ็ดสิ่งใดก็สมมาตรปรารถนาเด้อเนาะนะครับผู้เป็นต้นบุญต้นคุณให้ครูบาอาจารย์เนาะ ในว่าซอยครูบาอาจารย์ถึงทีนะครับ โอ้นำนานแล้วเนาะแม่ร้อยไปได้มาเนาะปีหนึ่งเนาะแม่เนาะ
จ้า
เป็นปีแล้วนะครับ พี่น้องทาง บ้านทาปันห้องนะครับกับพี่น้องทางดงเข่ง ทางคุณย่านะครับมารวมบุญห้อมบุญน้ำกัน เป็นต้นเงินต้นทอง ซอยครูบาอาจารย์นะครับ ขอให้เจริญรุ่งเรืองสุขสุขคนนะครับเด้อ ผู้ใดเก็บผู้ใดปวดผู้ใดเป็นโรคเป็นไข้ก็ ไก่หายนะคุณยายเนาะ โรคไข้ให้เก็บให้หายเด้อให้ร่ำให้รวยถึงหวยงวดนี้ทะเบียนรถตู้ก็คืองามงามแต่ละเฮ้อ
เบื้องหน้าเจ้าดู เคียงเคียงเนี่ย
ควรครับนางฟ้านางสวรรค์วันนี้ตีกลอง นี่มีแต่นางฟ้าเด้เนี่ยผู้ตีกลองนะ นะครับโอ้โมทนาบุญของคุณยายนะครับเด้อนะครับ
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวะ สวาคา โก กาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตังเวทิตาโพ เอสะภะคะวะโต สะสังโฆ อาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชริกรณิโยอนุตตนังบุญญาเกตัง สาติติปิโสภะคะวะ สัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัม โนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาติทังจตาริปุริสายุคานิ ปุริสาบุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ เดยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรัง
ตั้งนาน เพิ่นนี่ก็เออเสร็จแล้ว จมมันแล้ว
โอนุตตรัง
โนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสาปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยอาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกรณิโย
อนุตตรัง
ลัง
ปุญญาเขตังโลกัสสาติ
เสร็จแล้วนะครับ การแห่ต้นดอกเงินนะครับเด้อนะครับ เพื่อร่วมสร้างถวายระบบน้ำ วัด ที่พักสงฆ์หนองอ้อนะครับเพิ่นก็เป็นต้นดอกเงินของ พี่น้องหลายๆผู้หลายคนนะครับทั้งบ้านดงเก้งร้อยเอ็ดนะครับ แล้วก็ทั้งบ้านท่าพนโฮงนะครับ แล้วก็หลายท่านหลายคนนะทั้งหมออุ้ม ครับหมออุ้มหมอตอกนะครับ แล้วก็มีทั้ง ทิดปอกนะครับนำโดยพระอาจารย์ท่องดีนะครับ เป็นผู้ พาพี่น้องมาร่วมสร้างบุญในครั้งนี้นะครับ